แนะนำสถานที่กางเต็นท์ค่ะนะคะ เป็นสถานที่กางเต็นท์สำหรับสายชิคๆนะคะ เน้นความเรียบง่ายสะดวกสบายนะคะ ไม่วุ่นวายและไม่เสียงดัง ที่สำคัญนะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะคะ สามารถไปกางติดหาดได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำมีเยอะมากๆนะคะ มีห้องอาบน้ำนะคะ ถ้าเป็นโซนริมสุดฝั่งนู้นเลยนะคะ ก็คือ 30 ห้องเลยทีเดียวนะคะ และมีโซนให้ปั่นจักรยานค่ะ อันนี้เป็นโซนปั่นจักรยานห้ามนำรถเข้ามานะคะ และบรรยากาศหรือว่าลานกางเต็นท์นะคะ คือกว้างมากนะคะ ไม่แออัดนะคะ ก็ประมาณ 4 ทุ่มก็งดใช้เสียงดังแล้วนะคะ ลักษณะของหาดนะคะ อันนี้เป็นรูปของลักษณะของหาดก็เป็นรูปโค้งตัวยูเลยนะคะ คือหาดสวยมาก เป็นแนวราบนะคะ ให้เด็กสามารถเล่นน้ำได้สะดวกสบาย บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ สำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์นะคะ บรรยากาศนี้นะคะ คือดีเลิศจริงๆนะคะ ใครที่มานะคะ สามารถแวะเวียนมาได้เลยนะคะ ที่ปรางบุรีนะคะ อุทยานแห่งชาติปรางบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ บรรยากาศดีแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านกาแฟค่ะนะคะ บรรยากาศร้านกาแฟก็สุดชิคนะคะ มีศูนย์อาหารนะคะ หรือว่าร้านอาหารสวัสดิการนะคะ ปิดตอน 6 โมงเย็นนะคะ ใครจะสั่งอาหารก็สั่งแบบด่วนๆได้เลย ส่วนร้านกาแฟก็เปิดตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ ปิดประมาณ 6 โมงเย็นเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่มาพักที่นี่ก็สามารถเตรียมอาหารมาปรุงด้วยตัวเองได้ แต่ว่าก็มีบางส่วนนะคะที่ไม่อยากให้ก่อไฟเช่นสนามหญ้านะคะ ค่าบริการนะคะ ค่าบริการคนละ 50 บาทนะคะ ผู้ใหญ่ส่วนเด็กไม่คิดราคานะคะ เป็นค่าบริการที่ถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณรอบหาดนะคะ ที่จริงหาดคือยาวมากๆนะคะ หินที่เจอเมื่อกี้นะคะ เป็นหินกันคลื่นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตุ๊กมาในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ก็คือไม่มีคลื่นเลยนะคะ เด็กๆเล่นน้ำไม่ต้องห่วงไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ มีกิจกรรมให้น้องๆเล่นได้ทั้งวันนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาน้ำลงเนาะ ก็พาน้องๆมาเล่นน้ำได้สบายเลยเห็นไหมคะ เล่นแบบไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าคลื่นไม่แรงเลยน้องตัวเล็กนะคะ และที่สำคัญนะคะยังสามารถทำกิจกรรมอื่นๆได้เช่นตกปลานะคะ หรือว่านะคะที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือให้น้องเล่นน้ำและจับกั้งนะคะ เดี๋ยวลองไปดูว่าเป็นกิจกรรมที่เราใช้ในช่วงเวลากลางวันนะคะ คือการจับกั้งและตกปลานะคะ เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะ จับกั้งเนาะ อันนี้น้องตัวเล็กนะคะ เราก็เลยถือว่าจับขึ้นมาแล้วก็ปล่อยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่ก็สามารถไปประกอบอาหารได้นะคะ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูเบื้องต้นว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มาก ไม่ว่าจะเป็นหอยปูเสฉวน หรือปลานะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่นี่คืออุทยานแห่งชาติปราณบุรีนะคะ ใครที่แวะเวียนไปมาก็คือสามารถมาพักทักทาย หรือว่าเจอกันก็สามารถทักทายได้นะคะ ที่นี่สามารถทำกิจกรรมเหล่านี้ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ตอนกลางคืน หลัง 4 ทุ่มงดใช้เสียงดังนะคะ ก็คือให้เกียรติกับผู้พักอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเรามานั่งริมหาดก็คือสามารถใช้เสียงได้เล็กน้อยแต่ว่าไม่ดังเนาะนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่เราไปจับปูนะคะ นี่คือปูม้านะคะ ปูม้า จับปูจับปลากันตอนกลางคืนนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นกิจกรรมเบื้องต้นที่เราทำมานะคะ ถ้าน้องตัวเล็กก็คือจับมาแล้วก็คือปล่อยนะคะ ทุกคน อันนี้คือปูม้านะคะ ค่ะ ถ้าเขายังไม่สามารถทานได้แล้วก็ปล่อยนะคะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งคือเนื้อแน่นเลยทีเดียวนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะปราณบุรีค่ะ